สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ มาค่ะ เลาะป่ากันเหมือนเดิมเนาะ เพิ่มเติมคือจะมีเห็ดให้เราเก็บไหม ไปเลาะนำกันจ้ะ โอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่เลยพี่น้อง ว้าว ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จ้ะ นู่น ได้อยู่ ได้อยู่ เห็นบ่จ้ะ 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 ว้าว ได้การอยู่ นี่ ที่แม่มาเห็น ที่แม่มาเห็นดอกเห็ด ดอกเห็ดสวย เดี๋ยวข้างล่างก่อน เก็บขึ้นข้างบนจ้ะ ชุบ เอ๊ะ ที่ใส่โกโปรถ่ายกล้องก็จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เด้อค่ะ ก็จะมีวิบวิบแวมแวม พี่น้อง โอ้ย ลายตาเด้ ว่าซั่น มึนมึนมึน ว่าซั่นว่ะ <laughs> มึนหัวเรา ได้อยู่จ้ะ ชุบ เจออีกแล้ว เจออีกแล้วกลุ่มหนึ่ง ตก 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 ตกหลุม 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 โอ้ จังซี่นะแม่ มันค่อยคุ้มค่ากับการเหนื่อยเดินขึ้นมา จุ่มเป็นเงาจั่งซี้ก็ยังดีเนาะ แตกบ่ล่ะ ลืมตะลุยโลด ตอนแถวนี้หลายหลายเด้ ดอกเขาเล็กอยู่ ดอกเล็กก็เยอะค่ะ ดอกเล็กเขาก็เยอะอยู่ เนี่ย โอ้ย โอ้ย ลืม โอ้ยเนาะ ยังได้หลายอยู่เห็ดนี่ เป็นเห็ดอันนี้จ้ะ โอ้ย โอ้ย แต่เสียดายเด้ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ไปย่าง ตำแจ่ว แต่ถามว่ามันหอมคือเห็ดบ้านเฮาบ่ มันก็บ่หอมค่ะ เท่าใดดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็แซ่บ โอ้ย ไม้คือหล่นคักหล่นแน่แท้พี่น้อง ป่านี่ติก็สิมา พามาเก็บสอบสุดท้ายนี่ล่ะจ้ะ แต่ย่างเข้ามาก็จะข้ามบ่ได้ละ กกไม้เพิ่นล้มหลาย ไม้ล้มเยอะ เราไปไม่ได้หรอกจ้ะ กว่าจะข้ามต้นไม้ไปได้เนาะ สิต้องหาทางลงเด้อบัด สิอ้อมไปทางเก่าน่ะ คนจะบ่ได้หรอกค่ะ แต่สิไปทางใดก่อน เห็ดอะไร อ๋อ นี่ อันนี้แซ่บจ้ะ โอ้ย อันคือที่เก็บเมื่อกี้แหละ แต่มันดอกใหญ่ค่ะ เอ้ย ชะ เดี๋ยวปนหนึ่ง ได้อะ ดอกหนึ่ง โอ้ย โดนแกล้มละ โอ้ย เสียงหอบพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ แซ่บ ดอกมันมันๆ โอ้ นี่ นี่ มันปู เขาจะมีมันๆ เนี่ย โอ้ย ข้างล่างนี่เป็นบ้านคนนะคะ แต่ว่ามันยังฮก ก่อนมีทางย่างขึ้นมาอยู่ค่ะ แต่ว่าปีนี้กกไม้หลาย หาอีกก่อนจ้ะ ชุบเตนอะไรเหลืองๆ ฝั่งนู้น แม่นบ่พี่น้อง แม่นแม่นจ้า โอ้โห ลงไปแล้วจ้ะ เนี่ยมาเห็นพอดีเลย ฮะ เนี่ย โอ้โห ดื้อ ดอกใหญ่มันก็เต็มตะกร้าเร็วนะจ๊ะ เก็บตรงนี้ก็เดินกลับแล้ว ไปอาบน้ำอาบท่า เตรียมกระเป๋าไว้ให้เด็กไปโรงเรียนจ้ะ มื้ออื่นเราสิขึ้นเขานำพี่เพิ่น เก็บผลไม้ขายนำเพิ่น เพื่อได้ 5 ได้ 10 ไป เนี่ยจ้ะพี่น้อง ได้อยู่ กลับบ้านกัน กลับบ้านกันแล้ว ออกมาทางบ้านเฮาจ้ะ ทางพุ้นมันชัน มันชันแล้วมันรก ตัวนี้ก็ชันอยู่ แต่มันก็เพาะย่างค่ะ ยังไม่ต้องอ้อมไกล ลัดทางมา กกไม้ จุ่มหนึ่ง แต่จุ่มไม่ใหญ่แต่ดอกใหญ่ ว้าว ดอกใหญ่เลย โอ้ ดอกงามแท้ มาเดี๋ยว มาถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ห่วย โอ้ ดู ดอกใหญ่ค่ะ เพอเวอร์เลยป๊าด อันนี้ ดอกใหญ่ ขาใหญ่ นี่ นี่ปะ มันได้น้ำเนาะ มันชุ่มชื้นดีจ้ะ โอ้ย ข้างล่างก็มีค่ะพี่น้อง เก็บนี่ก็จะหาทางลงแล้วค่ะ ก็จะออกไปแล้ว ปาด ขาใหญ่ ดอกใหญ่แท้พี่น้อง ได้บ่เนี่ย เจ้าก็มาตันทางข่อยอยู่เนาะ กกไม้นี่เนาะ ปีนี้เก็บเห็ดลำบาก มาราธอนมากจ้ะ บ่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องขึ้นเขาเก็บเห็ดแน่ เห็ดแห้งแน่ เพิ่งจะดีมากเลยค่ะ พายุเข้า กกหมอกกกไม้ล้ม และนี่ระนาดจ้ะ ดอกใหญ่เนาะ วันนี้เข้าป่าก็ต้องระมัดระวังด้วยเด้อจ้ะ ดอกน้อยเพิ่นก็ยังตายอยู่เนาะ ที่สิหาหยังมาปกไว้ค่ะ กลัวสัตว์เพิ่นเดินมาเหยียบ หาหยังปกไว้ ใบหมอกใบไม้ ชุบ โอเคค่ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง พอได้กินค่ะ นี่ ได้หลายเติบอยู่ โอ้ย ไปจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะ พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วพี่น้อง โอ้ย มาตอนจะออกจ้ะ นึกว่าอีหยัง ปื้ยปื้ยปื้ย โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว งามแล้วจ้ะ ดอกแรกของปีนี้ แต่ป่ามันมีเห็ดผึ้งหวานค่ะ แต่ว่ามันแห้ง ย่างยากแล้วค่ะ ว้าว เฮ้ย ได้แล้ว นึกว่าอีหยังน้ำตาล น้ำตาลเนาะ ได้อีกจักดอกได้เนาะ ขออีกจักดอกได้บ่ แกงกันนี่นะ ใส่ผักอีตู่หอมๆ ย่างมาอีกหน่อยกันค่ะ เผื่อเจอ